ท่องระครังคลองสวัสดีค่ะคลิปนี้มาดูแนวทางหุ้นรอบบ่ายของเจนุกบารมีมหาเฮงนะคะฉะบับนี้เป็นแนวทางประจำวันที่22กันยายน2568ค่ะแนวทางหุ้นบ่ายวันนี้นะคะนี่แค่อีบ่ายเจให้เด่นที่4และ5ฟันที่5ค่ะ5 0 5 1 5 2 4 0 4 1 4 2 แนวทางหุ้นจีนบ่ายเจ้ให้เด่นที่7และ8ฟันที่8ค่ะ70 7179 80 8189แนวทางหุ้นห่างเสี็งบ่ายเจ้ให้เด่นที่4และ3ฟันที่4ค่ะ40 41 45 30 31 35 ทั้งหมดก็เป็นแนวทางหุ้นรอบบ่ายวันนี้ของเจนุกวารามีมหาเฮงนะคะแนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะถ้าใครเห็นเลขและชอบค่อยตามแต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องระคังทองด้วยนะคะขอพบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ